สำหรับคู่จิ้นอย่างนุ๊กปาย เรียกว่าตอนนี้แฟนคลับใจหายเลย เพราะว่าทั้งคู่มีการออกมาประกาศนะคะว่าจะลดสถานะคู่จิ้นค่ะทำเอาแฟนคลับช็อกไม่น้อยค่ะ เมื่อคู่จิ้นสุดฮอตอย่างนุ๊กปาย หรือนุ๊กธนดลสิริแวว และปายปายฉัตรนภาเขียวขำ จากค่ายบ้านสิงห์มิวสิกพร้อมด้วยนายห้างสิงห์นทภพและออนภรรยาค่ะ ไลฟ์สดแถลงข่าวผ่านเพจ Facebook บ้านสิงห์ที่นุ๊กปายจะมาแถลงข่าวลดสถานะคู่จิ้นลง โดยสาเหตุที่ทั้งคู่ตัดสินใจลดสถานะคู่จิ้นลงนั้น ปายมีการบอกว่าเป็นการเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งของเราสองคน การตัดสินใจครั้งนี้นุกและปายได้ปรึกษากันแล้ว แต่ในส่วนของปายจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเราใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ปายอาจจะเคยทดลองและเปิดใจในการคุยกับนุก แต่ที่สุดแล้วในความสัมพันธ์แบบเพื่อนมันดีที่สุด ทางด้านคุณนุกค่ะก็กล่าวว่า เราเคยคุยกันหลายรอบแล้ว เรื่องรักกันได้ไหม เป็นแฟนกันได้ไหม คุยกันหลายรอบ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเรามันเป็นยังไง ปรากฏว่าคนละทาง วันนี้ก็เลยออกมาพูดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่า ในส่วนของงานค่ะของทั้งคู่นะคะ ทางคุณนุกก็กล่าวว่า ก็ยังคงจะเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคู่บุญทุกๆอย่าง งานที่มีคิวค้างของทั้งคู่ ก็ยังจะคงทำร่วมกันอยู่เช่นเดิม ให้แบบว่าออกงานไปด้วยกันได้อะในส่วนของ feedback นะคะ ก็ที่จะตามมาหลังจากนี้ปายก็มีการกล่าวว่าตนเองเนี่ยพร้อมทำใจไว้แล้ว มันต้องมีกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ